สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง FC เช้าวันนี้ จะมาขอพูดเรื่อง ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมเลี้ยงควายตอนนี้นะครับ อาจจะมีการทำผิด นะครับแต่เขาก็เป็นความผิดส่วนบุคคลนะครับเป็นความผิดส่วนบุคคล ในส่วนตัวผมแล้วผม เห็นว่า น้องเขาก็เป็นอาชีพเดียวกันกับผมคือเป็นอาชีพทำอาชีพเลี้ยงควายเลี้ยงสัตว์เนาะ คนเลี้ยงควายเลี้ยงสัตว์ก็เห็นอกเห็นใจกันนะครับส่วนเรื่อง ความผิดนั้นมันเป็นเรื่องความผิดของส่วนบุคคลเขาไม่ได้ทำผิดส่วนกับตัวผม นะครับเขาไม่ได้มาทำผิดกับครอบครัวผมเพราะฉะนั้นถือว่า ไม่เกี่ยวกันนะครับไม่เกี่ยวกันความเป็นคนวงการเดียวกันความเป็นพี่เป็นน้องกันยังมีอยู่เหมือนเดิม ซึ่งเราต้องแยกแยะให้ได้นะครับต้องแยกแยะให้ได้ว่า เขาทำผิดอะไรกับใครอย่างไรนะครับ ส่วนความผิดที่เกิดขึ้นมันผิดกฎหมายบ้านเมือง มันก็เป็นเรื่องของเขาที่จะต้องไปแก้ไขเอาเองนะครับไปแก้ไขเอาเอง บุคคลทำกรรมเช่นใดก็ย่อมได้รับผลแห่งกรรมเช่นนั้นอันนั้นเป็นเรื่องปกติแต่ถามว่า เราควรที่จะไปดราม่าให้ร้ายกันไหม ผมว่าไม่สมควรนะครับมันเป็นเรื่องของ ความเป็นพี่เป็นน้องของวงการเลี้ยงสัตว์มันก็ยังมีอยู่ เพราะผมถือว่าเขาไม่ได้ทำผิดกับส่วนตัวกับ ผมเองแล้วก็ไม่ได้ทำผิดกับครอบครัวผม นะเพราะฉะนั้น ผมก็มีขอแสดงความเห็นอกเห็นใจมาณที่นี้นะครับในอาชีพในฐานะเป็นพี่เป็นน้องคนเลี้ยงควายเหมือนกันนะครับในฐานะที่เรายืนอยู่ในอาชีพเดียวกัน ความผิดที่เขามีอยู่มันเป็นความผิดบ้านเมืองเป็นความผิดกฎหมายซึ่งมันไม่ได้เป็นความผิดส่วนตัว มันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวผมเขาไม่ได้มาทำความผิดอะไรกับตัวผมเพราะฉะนั้น ผมก็ไม่ได้ไม่ให้ร้ายนะครับถือว่า แสดงความเสียใจกับคนทำอาชีพเดียวกันพี่น้องร่วมอาชีพเดียวกันนะครับ เช้านี้ก็มาดูควายกินหญ้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ส่งความห่วงใยไปถึงควายที่โดนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอายัด นะครับก็ หวังว่า ควายคงได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับไม่ใช่ว่า อายัดทรัพย์สินเขาไปแล้ว เอาไป ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเพราะ มันยังไม่ได้พิสูจน์ตรวจสอบกันว่าทรัพย์สินที่เป็นควายนั้น เขาเอาเงินถูกต้องตามกฎหมายมาซื้อหรือว่าเขาเอาเงินผิดกฎหมายมาซื้อมันต้องมีการตรวจสอบมีกระบวนการอยู่เนาะ ต้องฝากเจ้าหน้าที่ ฝากถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำการอายัดไว้ ขอดูแลควายให้ ดีเหมือนกับเจ้าของเขาดูแลนะครับ ทำให้ดูแลให้ดีๆนะอย่าปล่อยปละละเลยอย่าปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเพราะว่า ตามประสบการณ์ที่ผ่านมา เคยเห็น ควายที่เขายึดวัวที่เขายึด จาก ผู้ค้ายาเสพติด โดนปล่อยทิ้งปล่อยขว้างบางตัวเจ็บป่วยล้มตายเลยครับ ถึงขนาดล้มตายก็มีเยอะนะ ถึงขนาดผอมไม่มีอะไรกินก็เยอะเพราะว่าหลวงไม่มีงบที่จะมาดูแลเรื่องนี้นะครับ ครับก็เช้านี้ก็ขอฝากคลิปสั้นๆ แสดงความเสียใจกับน้องซึ่ง โดนอายัดควายนะครับแล้วก็ ให้กำลังใจกันครับให้กำลังใจกันไม่ใช่ว่าผมจะเข้าข้างคนผิดนะครับน้องเขาผิดเรื่องส่วนตัว มันเป็นความผิดส่วนตัวของเขามันไม่ได้ผิดกับ ตัวผมไม่ได้ผิดกับครอบครัวผม นะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ว่ากันนะครับ